สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเอาผึ้งนะครับนี่ ดูครับ เอาเท่เท่เท่อันนี้เอา
ลมหวะ
เนี่ยเอาเอาเอานี่ไปใกล้นนนิงก็พอแล้ว อย่าวางใส่ยาด้วย เอาไปเลยเอาไปตรงลมนั่นแหละ
ไหนมันอยู่ลึกแค่
ให้ให้แต่ควันมันไปถูกนะ โอ้ยหายแล้ว
ไม่ถูกเหรอควัน ดับร้อน
ฮะ
เอาไฟแช็กไหม
มา
มันคุณใส่ยาน้อย ดูอ่ะเห็นไหมมันใส่นี่เยอะเกินนะมันนี่ ว่าถอดเอาสดๆเลยเลยวะ
เอาสดๆเลยนะ
นี่แหละสดๆเลยเนาะของจริงเนาะ
ของจริงอะ
ของจริงเนี่ยนี่โดนต่อยเลยของจริงเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเท่เอาสดเลยเท่ไม่ต้องลงควันหรอก เออ
เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลด้วยนะ
เออเท่ตัดเลยเอาสดๆเลยไม่ต้องลงควันเลยเท่
มันแค่ร่างเก่าแล้วบอนี่
โอ้
ดูอ่ะน้ำผึ้งหายหมดแล้ว ร่างเก่าโคตร ดูมัน รังมันเก่าโคตร
โอ้มันจะล้างแล้วนี่
เออคุณมาช้าไปแล้ว
โอ้มันมันจะล้างแล้วนี่ โอ้ฝีมือเว้ย ไม่ต้องลงควันเลย เออ ยอดเลยโอ้ย เอ้
ไม่เป็นไร
ย
มันติดนี่อยู่
เอาแต่ล้างมันมาก็พอแล้ว
เอามีถุงมือไหมนี่
ไม่ต้อง
โอ้โห ไม่ต้องอีก
<laughs> ไม่ต้องอีก <laughs> เออ
หักเอานี้ได้ไหม
เออเอาไอ้ตัวนั้นไม่ต้องเอามันหรอก นู่
เดี๋ยวมันตกให้มันตกไป
ตกแล้ว โอ้ ลังหักครับ นี่ ต้องลมควันเลยครับเอาสดๆเลย
น้ำผึ้งมันไม่ใช่หมดเรืออะไร
ฮะ
ตรงนี้นะไม่ล้างแล้วเว้ย พามาหาล้างๆเดี๋ยวไปล้างนู่นดีกว่า
ไม่ต้องแล้วตอนนั้นน่ะมันมีน้ำหรอมั้ง
มันแห้งหมดแล้ว
เออ เออโอ้ โอ้เหยียบน้ำอีกเอ้ยนู่
รังมันล้างแล้วว่าแล้วทำไมมันมันไม่ขึ้น
อืม
ไปหาตรงนู้นหัว เออล้าง
เจอรังผึ้งรังแรกก็ เอาก็ล้างแล้วครับผมนี่โอ้ ไม่มี น้ำหวานเลยครับ
ไปดูตรงนู้นอ่ะ มันล้างจริงไหมนี่ล้างเลย
มัน มันจะล้างแล้วนี่
โอ้เป็นอาทิตย์แล้วอาทิตย์ กี่อาทิตย์แล้วเนี่ย มันดูดไปหมดแล้วไปหาดูนู่นดีกว่า
โอ้ เดี๋ยวผมจะไปหาดูที่ใหม่ครับผมนี่ คลิปนี้มี แค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ รังแรกก็ล้างแล้วครับผม ครับสวัสดีครับ